ไม่ได้เลย
สวัสดีสวีดัสค่ะ ช่องอังญ่า พาเพลินค่ะ พี่กายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ก้า พี่ก้านะจ๊ะเพิ่นเป็น FC ของอังญ่าเพิ่นมาจากพัทยา เพิ่นเลยอยากเข้าไปหาอังญ่าว่าซั่นอยากเข้าไปเล่นกับอังญ่าไปเยี่ยมมึงแหน่เพิ่นเป็น FC เพิ่นนั่นตามตลอดเพิ่นเลยมาอุดรพอดีเลยสิพาเพิ่นเข้าไปหาอังญ่าค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เลยพากันแวะกินข้าวก่อนเพิ่นได้กินข้าวเช้ากัน ก่อนถึงบ้านอังญ่าค่ะตอนนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปหาอังญ่านะคะไปเบิ่งเพิ่น FC เพิ่นมาหาเพิ่นสิดีใจบ่ <laughs> เดี๋ยวรอตายติดตามนะจ๊ะ
Sister okay?
บ่ฟ้อนก็ยังมาไปเลือกไปเอาผ้าไปเอาผ้าซิ้น
สาจะปองเหียน
<laughs> ไปเอาผ้าซิ้นมาอาบน้ำไปเอาผ้าซิ้นมาอาบน้ำมีเสื้อผ้า FC จากพัทยาเพิ่นมานำเพิ่นสิพาไปลาไปกินกาแฟกินเค้กข้างนอก
อันเส้นไปอาบน้ำให้เบิ่งเนี่ย
ไม่ใช่อาบน้ำไปข้างนอกต้องอาบน้ำสิลูก
แต่ว่าสิลงไปอาบน้ำให้เบิ่งเนี่ยเอาซินก่อนพี่จุ๋มก็ลงไปเดียว
โอ้ยก็ไปเอาซินนะแม่ว่าบอกเนี่ย เนี่ย เก็บขึ้นมาอีกแล้ว เดี๋ยวสิไปขายให้โอ้คือใส่สินงามแต่
โอ้ no no เยอรมนี we get S เดีย
สวัสดีเขาจะไปอาบน้ำ take a shower อ่ะเขาจะ take a shower ได้เนี่ยมาลงมาอีหลาอาบน้ำแล้วพาคุณหนูมีบ่
เดี๋ยวไอ้เหน็บเดียวอีก
ไอ้พ่อยังมาใกล้น้อง
No no อีกเหน็บเดียว
เอาดีเด้อทีม
โมเมนต์กะ
ลงก่อนอยากว่าเห็นตีนสินก่อน
อีกแกเช้าอันเด
Understand ลงมา
โมเมนต์
จะมัน
โมเมนต์กะอีกอะหิบตีนสิ้นนิดนึง
ลงมาลงมาลงมา
ซอยซอยเพื่อมั่งซอย
ถูสบู่ความได้ละ
นั่งซอยอังยาสิโกชาวเวอร์
shower เออ อาบน้ำสระผมนะอีหล่าเด้อ
ครับผม
ล้างตีนดีๆ
ครับผม
โอเค เอ wait you เอาใส่นี่เด้อเอาใส่เด้อ
Why you come with me no
โอเค wait you here
After you see me
เนี่ย I wait you here
shower
โอเค โอเค โอเค
No good.
โอเค go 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 go
Next good.
โอเค
You understand?
Yes.
My sister.
โอเค ไปเร็วๆถ่ายอยู่นี่ละ
You have a spoon นกแก้ว <laughs> You my sister you do have a นกแก้ว
สระผมนั่นมันละ
ครับผมไว้ขี้ดินเต็ม
โอ้เสียงข่าวไม่ด้วย
ซอยซอย
ปะจิก้าปะ พี่อีนี่น้ำพันนะ
What?
FC อ่ะ คุยน้ำพันนะ คุยน้ำพันนะ FC จากพัทยาเนี่ยเพิ่นมาหาหลาด้วยน่ะสวัสดีเพิ่นไปสวัสดีอ้ายเพิ่นไป
Mr. Ivan, how are you?
เออ
Say me.
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ่เห็นเหลียวบ่เห็นผู้บ่าวด้วยหั่น
โอ้สวัสดีครับผู้บ่าวโอ้ย
เออ
I'm sorry ป้าที่บ้านนี่นะ
I miss you.
หนุ่ม
ฮะ
หนุ่ม
Miss you.
ที่ว่ามันมื้อนั้นมันต่อผู้บ่าวตัวบ่มาเออเอเลยบอกว่าอีสิบอกหนุ่มอีสิฟ้องหนุ่ม
หนุ่ม ปะโถ
เอ้ามื้อนึงต่อผู้บ่าวเด้อ
ก็คือแต่แก่แท้
เอ้เห็นอยู่
แม่นั่นล่ะหนุ่ม
แม่นบ่
อืม
ครับว่าใส่รองเท้าก็หนุ่ม
เห็นรองเท้าใหม่ไป
ดีใจอ่ะ ได้จับเมืองย่า
ที่จะ เออ
อะไร
ชื่อพี่ก้าเขา
ไป
ชื่อพี่ก้า
Thank you very much. Thank you เชิญ
นั่นก็คือปักพัทยา
For what?
ไปอยู่นู่นไง คิดถึงมีคนคิดถึง
ใครอ่ะ
อ้าวไม่คิดถึงเหรอ
FC เธอเยอะจะตาย
จะไปดำนาเหรอ
<laughs> โอ้ยพี่จุ่มกับไอแตก
หนุ่มไปดำช่วยนะ
ฮะ
ได้ครับ
ดำเป็นไหม
จะยืนดูให้กำลังใจ
<laughs>
โยนมา โยนมา เดี๋ยวรับ
ใครปีนอ่ะโอ้ย
มะขามมะขามมะขามแก้ว
โอ้ยให้ร้านปีนมะขามป้าดร้านคนปีนมะขามหนูจับดีๆเด้อยามเหยียบดีๆเด้อ เออแต่ว่าการบักอันนี้อันแหน่เหนียวอยู่ดอก
เนี่ย
ป้าด
อ่างย่ากินมะขามไหม
No.
อร่อยนะ
นาย
นาย
เล็กอะ
มันพ่อคุณบอกภาษาเพิ่นก็รู้เรื่องแล้วบัดนี้
นายนาย no นาย
นายก็แปลว่าอะไร
ไม่
ไม่เอาไม่เอา
ไม่
ติโน่ติ
No อังกฤษเยอรมนีนาย
อืม
เปรี้ยว
ตั้งเขตเยอรมนีตั้งเขตเชิญเยอรมนี
เปรี้ยวเปรี้ยวพูดว่าไงเปรี้ยว
รัส Russian Russian
เชชีส
เปรี้ยว
เชชีส
Russian เนีย
อะไรคือเชียร์ชีสพี่
เนีย
เปรี้ยว
เปรี้ยว
เนียส
เนียแปลว่าไม่
อย่าขึ้นไปสูงหลายพอแล้วไป
อะไร นี่พูดเล่น
พูดเล่น
พี่อังยาสินั่งตักน้องนุ่ม
เนี่ย
ได้วะแม่เยอะไปทำไม
นั่งไหนอ่ะ
เยอะไปริมๆเดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าสินั่งได้ปะ
พี่จูไม่นั่งใส่
เอ้ยบ่อื่น
แบบยา
แล้วพี่ล่ะ
พี่นั่งพี่ข้างหน้า
อังย่าไม่นั่งกระบะหลังเหรอ
พี่
นั่ง
อังย่าบอกจะนั่งกระบะหลังอ่ะเฮ้ย
<laughs> พี่กันนั่ง
จ้า
พูดเล่นพูดเล่นไม่เอาเดี๋ยวลอยลมตัวเล็ก
ไม่
ตัวเล็กเดี๋ยวลมปลิว
ชอบ
บัวมาเร็วเร็ว
นั่งคาบย่ำมันย่ำ
เร็ว
ได้ตำรวจ
กอดที่
เร็ว
ตำรวจ
ขอบคุณค่ะ
เร็วเร็ว
ตำรวจตำรวจ
เข้าไปแม่เย็บไปแม่ พี่ก้าเจ้านั่งข้างหน้า พี่ดามาเก็บไปเก็บไปให้กันเลย
เนี่ย
ไอ้เรื่องขาตั้งกล่อง
อยู่ใส่
อยู่แค่ล่ะเดี๋ยวให้
นี่มึงเด็
เออเดี๋ยวให้เอดามาเก็บไปให้
ผมบอกยา
มึงอย่าบอกยายยายไปแล้วสิเหลียวเห็น
ซ้ำ แก้วโยนลงมาอย่างนั้นก็เสีย
เพิ่นว่าเสียเพิ่นว่าให้ไงภาษา
แม่มันโตโตลงมาอย่างจังไรซุ่มมันก็มันได้กี่ดาวก็ไปหยิบเอา
โจมลงมาให้แล้วเบิง
โอ้
แล้ว
แม่เราค้ำก็ว่าเด้
เออไม่เราค้ำเออฮักซอ
ปานอาเจ้าของเห็นหุง
มันว่าแม่เจ้าของ
ปานอาเจ้าของเห็นหุง
เอาเอ้ยเพิ่น
ปานยายเจ้าของเห็นหุงออกมาระเบิด
คุยเรื่องอื่นอย่าคุยเรื่องนี้อ่ะ
คุยเรื่องอื่นหรือคุยโอลิโจกิ้งเนาะล่ะ
พ่อแม่
อืม ฮ้อนเหรอ
อังญ่าไปไหนอ่ะ อังญ่ากำลังจะไปไหนเนี่ย
อยากไปไหน
อีกไวส์นิก
It's going
อืม
ยา
แปลไหมพี่ก้า
ฉันไม่รู้
โอ้ I don't know
ภาษาเยอรมนีอีกไวส์นิก
พาไปพัทยานะเนี่ย
โอเค
มั่ว
จองตั๋วรถแล้ว
โอเค ไปขายส้มตำเหรอ
ไปว่ายน้ำมีชุดว่ายน้ำยัง
ใส่ชุดน้ำบิกินี่ใส่ชุดว่ายน้ำบิกินี่ลงเล่นน้ำ
ฮะ เขามีให้เช่าด้วยล่ะพี่กายพี่กาย
โอ้ยบ่เศร้าบ่เศร้าเขาซื้อเขาซื้อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่คนนี้เขาเช่าให้ใส่
เออ
พี่คนนี้ได้ไง
พี่กล้า
พี่กล้าพี่กายพี่กล้า
ลุกมาจะถึง มา ใช่
เออ
ยายทองเอา
กล้า
เอา
ห่วย
น้องนม
น้องหนุ่ม น้องหนุ่มอะไร
พี่จุ๋ม
น้องหนุ่มอะไร หนุ่มอะไร เอาลืมหมดซื้อผู้บ่าวอยู่ขวามัน
หนุ่มนนทกร
อ่า
หมอลำอะไร หมอลำอะไรหมอลำอะไร
ฮะ หาเท่านั้นเมียเฮา
โอ้
เมียเฮาเมียเฮาเมียเฮา
เอา
เฮาเถอะเมียเฮา เมียเฮาเมียเฮาเมียเฮา
หน้าตาดีดีเป็นหมอลำสวยงด
เอาขนาดตาดีตัวเขาก็ได้เป็นหมอลำผู้หายยังเฮาบ่ได้เป็นหรอก แต่งหน้าขึ้นมาบ่งามเฮา
ไปแสดงหนังกันเลย
เอ้
อืม
ย
เนาะ
ไปเป็นหมอลำสวยงด
นุ่มไปเล่าว่าการเป็นหมอลำมาเป็นนักแสดงเพิ่นล่ะ
ครับ
หนุ่มนนทกร
ที่ให้ไปเล่นหยังนักแสดง
หมอรำใจเกินร้อยบอยสิริชัย
บอยสิริชัย
เออ
ใช่
ดาวร้ายหน้าหวาน นะ
จ้าโอครับ
ดาวละ อืม มึงจะจ้าหรือราคาเป็นลูกครึ่ง
ครึ่งบกครึ่งน้ำไหว
เออ <laughs> โอลิโจกิ
Yes sir
หวาน
หนุ่มนนทกร
เอาไป
คนนอนเวน
คนนอนเวร
อ่า
หนุ่มนนทกรคนนอนเวน
ทิชชู่เปียกไอ้เซ็ตหน้าป้ายาสระผมของหันคือหอมจ้ะ หอมบ่ใจดมด้วย
ยา
อ๋อหอมห่วยๆแท้ผู้สาวหอมบ่ผู้บ่าว
Smell good.
ต้องสเมียเกลือ
สเมเกอร์
สเมียเกลือ
ตั้งเฉย
ท่านคือชื่อ
You're welcome.
มาเอาปากกับฝรั่งสูแปะได้ด้วยสัว
เดี๋ยวให้อ้ายฟังเด้อ
อันนี้มารุ
เดี๋ยวพี่ไก่บอกมืดตึบอีก
MARU มารุ
ไม่คิดถึงพัทยาแล้วเหรอ
จิ๊
คิดถึง
โอ้ยไม่เคยไปอยู่หรอกมีแต่ไปเรียนพี่
ไม่คิดถึงสถาบันเหรอเอ
ก็
เออ
อ
ไม่คิดถึงสถาบัน
สถาบันแล้วนะ
ไม่เคยไปอยู่มีแต่ไปเรียน
พี่ก้าเขาดูเป็น FC หนูเขาดูอยู่ว่าหนูเรียนที่
มีพ่อแม่บุญธรรมอยู่เยอรมนีเขาเลยส่งเรียน
ABS อ่ะ เออว่าพี่ก้าฟังแน่คนบ่รู้
โรงเรียน ABS ชลบุรี
เออ หนูเรียนนานไหม
ก็นั่นไงถึงถามไงไม่คิดถึงที่นั่นแล้วเหรอ
No นาย มันมีแต่เทคมีแต่บาร์นะแม่พี่
อืมบ้านก็มี
แล้วหนูไม่ชอบเหรอลูก
โบ คนมักหมอลำซิง
ทะเล อ๋อนั่นนั่นนั่น
มันมีแต่บาร์มีแต่เทค
เข้าไปทำไมในนั้นอ่ะ
อายุต่ำกว่า18 ปีห้ามเข้า
แล้วตอนนั้นหนูเข้าได้ไหม ตอนนั้น
บ้า
บ้าบ่อีหลาเท่าไหร่ตอนนั้น
มันจะย่างกาย
เบอร์เตีย
จ้า
เขาเอิ้นเอาบ่ล่ะ
เดินผ่านฮะ
เขาเอิ้นเอาบ่ล่ะ
เขาว่าอีลาอีลาเขาโอดส่งไว้แล้วมากินมันห่วย
เขาโอ๊ตส่งมาแล้วเข้าใจว่าซีรีแลกเขาโอ๊ตอ่ะ
เออ
ส่งไว้ให้แล้วเขามากินเขาเรียกเขาไปกินข้าวโอ๊ต <laughs> คิดว่าเรียกเขาไปกินเครื่องดื่ม
แสดงว่าไปตั้งแต่ตอนเป็นเด็กนะกินข้าวโอ๊ต
สิบ
ไม่ตอนแรกอายุ16 ปี
เรียน16 ปี16 16 17 ปี
16 17 18เรียน3 ปี
เก่งมากเลยอะ
จะโรงเรียน ABS ชลบุรี มีพ่อแม่บุญธรรมอยู่ที่เยอรมนีค่ะเขาเลยส่งเรียน
จะเป็นคนดีเนาะ
โรงเรียน
อุรานิอันจ้าแปลว่าลูกแม่ป้าพอลุงเขาเจ้าได้ผัวฝรั่งอยู่เยอรมนีหมด
อืม
เขาก็เลยเชิญไปเที่ยวปีละ3 เดือน3 เดือน
หลังจากนั้น
ไปแล้วพ่อแม่บุญธรรมคู่นั้นเขาไม่มีลูกเขาเห็นเขาเลยขอเอาเป็นลูกบุญธรรม ก็เลยได้เป็นลูกบุญธรรมเขา
อืม ป่านนี้เพิ่นก็
เขาเลยส่ง
สมมุตินี้เพิ่นไปเขาเพิ่นไปขายทานนั่นก็
บัว
โอ้ยป่านนี้ตัวอายุเท่าไหร่แล้วเพิ่นมาสิยัง
ขายท้ายนี่นะพี่จุ๋มไปฆ่า
อืม ค่ะโอเคโอ้ sorry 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 sorry
นี่มา
อือฮึ ไปฆ่าเลยว่า
แล้วทำไมเราถึงไม่ได้ไปอยู่กับพ่อแม่บุญธรรมอ่ะเกิดเหตุอะไร
ฮะ
แล้วทำไมเราถึงไม่ไปอยู่กับเขาที่นู่นทำไมถึงกลับมาอยู่เมืองไทย
กับแม่ยังสิเด้
โอ้กับแม่เป็นจังซี่เด้เพิ่นไม่ได้
พ่อกับบ่มีแม่กับบ่เห็นหูแน่ไอ้ไก่
อืมโอเคเข้าใจเข้าใจ
ต้องกลับมาอยู่กับแม่
อืม
บ่ได้ไปใส่ก็ได้งงๆเศร้าๆแม่จุ๋ม
อืม
อืมแม่
บ่เป็นไผบ่รู้
เออบัลลี่นี่นี่
บ่แม่นบ่ถือไผบ่รู้
อันนี้เป็นบัลลี่ไง บัลลี่รู้จักว่าบัลลี่
เอาพี่จุ๋มตะกันลูก
อ๋อก็แก้ตัวแม่นี่นี่
หาแก
นี่ดิ
โอ้
ก็เลยเลือกแทนที่จะไปอยู่สบายกับพ่อแม่บุญธรรมที่เยอรมันไม่ไป
โน่
เพิ่นฮักแม่เพิ่นบ่อยากไปสบายคนเดียว
ก็เลยหักแม่ได้กลับมาอยู่กับแม่ตาบอด
ไม่หรอก ไม่น้อยกายเขาเกิดมาจากเพิ่นเขาก็ต้องอีโตนเพิ่น
อืมดีแล้วดีแล้ว
ไม่มีพ่อมีแม่เราก็ไม่ได้เกิด
อืม เริ่มจ่าเฉลยสิ่งไหน
ซึ้งเลยซึ้งจังเลย
น้ำตาจะไหล
น้ำตาจะไหลอังย่ายัง
จึงจึง
บวชให้พ่อกับแม่ยังเนี่ย
กว่าเราจะโตเพิ่นก็เลี้ยงเรามา
อังย่าบวชให้พ่อกับแม่หรือยัง
ไม่ใช่นี่น้อยหยัดเงินแรงงาน
ได้ยินบ่พี่กามาถามอีหลาบวชให้พ่อกับแม่ไป
อันคนบ่เป็นผู้ชาย
อ้าวเห็นพูดครับครับอยู่
คิดว่ามันจะหลงกลพี่กาใช่ละ
นึกว่าจะหลงกลพี่ <laughs> เออยอมรับแล้วตัวเองเป็นแม่หญิงเนี่ย
พ่อแม่เลี้ยงเขามาเบิดบ่แม่นน้อยเด้อผู้สองสิใหญ่ขึ้นมาได้
เออหลาดีคิด
หมดข้าวโอ๊ตไปหลายถุง
หมดพระโอบหลาย
จ้า